สวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ผมก็จะเอาซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะมาเป็นเนื้อมะขามเปียกเลย นะครับ อันนี้ก็ได้มาจาก กรุวังพระธาตุเหมือนกันนะครับ เนื้อแบบเนี้ยมันจะมีเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวผมจะเอาซุ้มกออีกอันนึงแต่อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะนะฮะกรุวังพระธาตุเหมือนกัน ที่ได้มา เพราะว่าเขาดำไปเขาก็เอาออกมาเขาก็ ได้มาเยอะพอสมควรเราก็แบ่งเอามานะครับ แต่ตอนนี้ตายไปแล้วตาแกตายไปแล้วแล้วแต่ยายปฏิบัติธรรมอยู่ ยายก็น่าจะอายุสักเก้าสิบกว่าแล้ว ปฏิบัติธรรมอยู่ผมก็ช่วยไปเยอะช่วยทำในเรื่องของ การ อ่าก็เรียกว่าการสร้างสร้างอะไรสร้างกุฏิ ให้วิปัสสนากรรมฐานอะไรเงี้ย ให้กับวัดต่างๆยายก็ผมให้เงินไปยายเขาก็จะเอาไปทำ แต่ตาเขาตายไปแล้วตาตายไปนานแล้วยายก็เอาเก็บไว้แล้วก็ ผมก็ได้มา แกก็อยู่แถวนั้นแหละ อยู่แถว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  เขาเรียกว่าแถวนั้นเรียกว่าอะไรมอ วังแถววังวัดวังวธาตุอ่ะ นั่นแหละ พอได้มาแล้วผมก็เอามาแบ่งปัน นะครับเก็บไว้นานแล้วเอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมผู้ติดตามและ เอฟ ซี นะครับเป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะแต่เนี้ยสวยสวยมาก นะฮะ ลองต้องพิจารณาดูนะครับ คนที่ชอบจริงๆหรือคนที่เขาเขาเล่นเนี่ยเขาจะรู้ นะครับคนที่เขาเขาดูเป็นจริงๆเขาก็จะจะจะเข้าใจแป๊บเดียว ในเรื่องของเนื้อเรื่องอะไรเงี้ย นะฮะไม่ดูไม่ยากพระจริงๆพระแท้ดูไม่ยาก พระเก่าก็ดูไม่ยากดูแป๊บเดียวก็รู้แล้ว พระที่ไม่ไม่แท้มันก็ดูไม่ยากเหมือนกัน เพราะว่าพระนี่มันจะพระเกจิ เป็นพระเนื้อดินที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน โอกาสที่จะจะจะดูแบบเป็นของปลอมอะไรเงี้ยมันดูง่าย นะครับให้ ให้ฝังไว้ปีสองปี ยี่สิบปีมันก็ไม่เป็น นะครับนอกจากอายุของเขาจะได้จริงๆแล้วถึงจะขึ้นคราบขึ้นอะไรที่สวยงาม นะครับแล้วเรามองแป๊บเดียวเราก็จะรู้ละ ดูดูไม่ยากถ้า อยู่กับเขาทุกวันแต่ถ้าไปดูตามตลาดจะเห็นแล้วเขาเคลือบชะแลกมั่งเคลือบอะไรมั่ง เราก็เห็นอยู่ นะครับบางทีก็ลอกบ้างอะไรบ้าง บางครั้งเขาก็แต่งมาจนสวยงามอะไรเงี้ยผมก็ว่าเขาเขาก็มีฝีมือดีนะแต่มันก็แตกต่างกันอยู่ดี นะครับความแตกต่างมันจะมองเห็นได้ชัดกับคนที่อยู่กับ ตรงนี้ตลอดอะไรเงี้ยเราก็มองเห็นได้แป๊บเดียว มองปุ๊บเราก็แทบจะรู้อายุเลย ว่าว่ากี่วันอะไรเงี้ยเราก็สามารถดูได้ถึงจะเอาไปแช่น้ำไม่เอาขึ้นมาเป็นปีสิบปียี่สิบปีแล้วก็ เอามาวางถามว่าคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มเสียเวลา เราก็ ถ้าบอกตรงเราก็คือเล่นของดีของแท้ดีกว่า ราคาไม่แพงแล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าหลายๆคนก็เริ่มเอาออกกันมาแล้ว นะฮะเอาออกกันมาหมดเพราะว่าแก่กันหมดแล้วคนที่เก็บ สมัยก่อนๆเอาออกมาไม่ได้โดน อ่าโดนเขากลัวกันนะฮะกลัวโดนจับมาอะไรมั่งแล้วก็แต่สมัยเนี้ย โดนหลอกเยอะคนในแก่ โดนหลอกไปไม่ใช่น้อย นะฮะ เราก็ได้มาเท่านี้เราก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ เอฟ ซี ผู้ติดตามและก็ท่านผู้ชมถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ